เอาเลยครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กันในเกม Little Nightmare แล้ว part นี้จะเป็น part ที่ 4 แล้วเนาะ น่าจะเป็น part สุดท้ายแหละ น่าจะ มาเรามาต่อกันเลยดีกว่า ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนไม่รู้ ของที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มันใหญ่มาก เฮ้ย <laughs> ดูแต่ข้างบนไม่ได้ดูน้อง แล้วจะขึ้นยังไงน่ะ มันขาดตรงนั้นมันขึ้นได้ใช่ไหม โอเคขึ้นได้ แล้วทำไมน้ำอะไรไหลรั่วเต็มเลยเนี่ย อยู่ในเขื่อนปะเนี่ย <laughs> อยู่ในเขื่อนปะเนี่ยฮะ โอ้ยแสงธรรมชาติออโรรา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอยู่ในเรือเหรอไอ้นั่นมันอะไรน่ะ ไอ้นั่นมันอะไรนะเดินเป็นกลุ่มเลย เดินเป็นกลุ่มเลย เรารีบพาน้องไปดีกว่า โอ้โห ขึ้นสูงมาก นึกว่าขึ้นแค่เข้ารูตรงนั้น โอ้ Oh my god เฮ้ย คือแบบ <laughs> น้องตัวนิดเดียวเองคุณผู้ชม แล้วดูไอ้นั่นมันตัวอะไรก็ไม่รู้เป็นฝูงเลยนะ ดูดิ โอ้ซอมบี้วะน่ะ แล้วนก โห เราตัวเท่านกเลยเหรอ My god ดูนกดิกับตัวเรา โอ้ยแต่แสงกราฟิกนี่มันสวยจริงๆเลยนะ โอ้ Oh my god อีเดี๋ยวพวกหมูต่อเต็มเลย ทั้งอีป้าอีลุงฮะ มาเป็นฝูงเลย มาทำอะไรกันฮะ อุ้ย โอ้ นี่น้องมาอยู่ไหนเนี่ย ดึงเอ้ย นี่โอเค ไปต่อ เราต้องพาน้อง ไป speedrun โอ้โห speedrun ไง จบเลย พูด speedrun ปุ๊บ อุ้ย อีดึงก่อนดึงมาเราจะ speedrun อีกรอบ ไปเลย ดู pro player ให้ดีอุ้ยเดินให้ตรงมันยากจัง เฮ้ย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 เกือบเลยเกือบเลยปึ๊บ อุ้ยคงไม่เห็นเราเนาะ แล้วนั่นใครอ่ะ อ้าวเกือบไปเกือบไป นั่นใครงะมัวแต่มอง ใครยืนมองอะไรอยู่งะ คุณเป็นใครคุณเป็นไผ่คุณเป็นใส โอ้โหเดินทีกำแพง พื้นนี่สั่นเลย เฮ้ย เฮ้ย จะพวกโง่ไม่เห็นหรอก แต่พวกโง่นั่นน่ะพวกมันไม่มีสมอง โอ้ยติด โอ้โห โอ้โห กินกันอย่างอร่อยเลยนะฮะดูดิเต็มเลย โอ้โหนี่มีตัวหนึ่งกินอยู่ตรงนี้ฮะ อร่อยไหมฮะ อร่อยไหมเนี่ยฮะ กินทีๆโอ้โหกิน แบบกินจุ่ม โอ้โหนี่ก็กินเฮ้ยเฮ้ยเห็นเฮ้ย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 ไม่เอาไม่เห็น no มาตามเลยคุณผู้ชมโอ้ โลเฮ้ยทันไหมทันไหมทันไหม โอ้โหมันขึ้นไม่ได้ครับมันโอ้มันขึ้นได้เอ้ย ชิบหายแล้ว เฮ้ย ติดคำพูดพี่เอกมาอีกเอาเฮ้ยเฮ้ยจะพวกหมูตอนนี้เอ้ย ละ เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า อย่าอีป้าอย่าเฮ้ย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 เอาล้มจะล้มจะล้ม <laughs> ไปแล้วจ้าไม่โดนบอกเลย Pro player ผมไม่เห็นเนาะ กินกันอย่างมูมามเลย กินกันเหมือนหมูเหมือนหมา หมายังอาย กินกันหมายังอายว่าทำไมเป็นรูปเราอยู่ตรงนั้นด้วยเฮ้ย เฮ้ยตรงนี้มีอะไรอ่ะ เฮ้ยเอาออกได้ไหม เอาออกได้ไหม อย่า ไหนไปดูซิมีอะไร ทางไปแน่ๆเลย อุ้ยมีจุด save เฮ้ยเฮ้ยขอก่อนหน่อย นี่ save อีนอน ไปละก่อเสร็จละไปละ อุ้ยนอนตามมาเหรอเฮ้ยเอากูติด <laughs> ออกมาติดอีก ปิดไฟมันจะได้ไม่เห็นคุณผู้ชม ขึ้นให้เราขึ้นมาทำไมว่าแสงคือแบบให้เรามาทางนี้ เกมนี้แบบฮะ ฮะเฮ้ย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 อย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า ไม่เอาเฮ้ยว้าอีโบ โอ้ my god โอ้เราต้องระวังขอบสองด้าน มันอันตรายจริงๆยังไงอะทีนี้กู กระโดดไหมกระโดดไหมกระโดดไหมคุณผู้ชม ดูไง ลุ้นไปกับผมนะ ลุ้นไปด้วยกันนะ ผมจะกระโดดผมจะกระโดด ไปนะ กระโดดกระโดดเอากระโดดเอาเลยดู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  pro player เอีย เอีย เอียเอียโอ้โอ้รอดได้ยังไงกันนี่ โอ้เอาจับไม่ได้ ชิบหายแล้ว เฮ้ยไปตรงนี้ได้ไหมวะ มันอาจจะได้นะ มันอาจจะได้นะเขาเรียกว่าทางลัดไง นี่หรือว่าเราต้องทำอย่างนี้ ดูนะดูนะครับคุณผู้ชม เหี้ย โอเค <laughs> กูกลับไปก็ได้ เฮ้ยอันตรายอ่ะอุตส่าห์ผ่านมาแล้วอ่ะ ไม่น่าหล่นเลย เอาใหม่นะเอาใหม่นะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย วู้ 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 เฮ้ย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 น้องเป็นไรเฮ้ยเฮ้ยอย่า เฮ้ยนึกว่าไม่ถึงอีกไม่ถึงอีกนี่ร้องเลยนะ รีบขึ้นรีบขึ้นไปรีบขึ้นไปอันตรายที่นี่มันเถื่อนที่นี่มันเถื่อน เราต้องรีบพาน้องขึ้นไป มันเถื่อนเกินไปอะครับคุณผู้ชมกินกันแบบมุมมาเป็นหมูเป็นหมาเลยเฮ้ยเอาไส้ตอกไส้ตอก <laughs> ไส้กรอกตก แล้วไปทางไหนต่อล่ะทีนี้ ไปทางนี้ไหมไม่น่าจะทางนู้นมากกว่าครับคุณผู้ชม เพราะมันสูงเกินไปที่เราจะถึง ทางนี้แหละวู้ กูจะไม่ไปทางเฮ้ยเฮ้ยดมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย no โอ้โอ้มาเป็นฝูงเลยเฮ้ย เฮ้ยตามไม่ทันหรอกเจ้าพวกโง่ไปละจ้าวู้ โอ้โห speedrun ว่ะ speedrun ว่ะ เอาละครับไม่มีใครเห็น ไม่มีใครโอ้โหยูเทิร์นเลยครับ เฮ้ยมันตามมาแล้วครับคุณผู้ชมเฮ้ย เฮ้ยอย่าเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยอ้าวเสร็จดิไปแล้วจ้าเจ้าโง่เอ้ยเฮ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 ้ย อย่า เฮ้ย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  สไลด์ไง run and gun ไง โอ้สาวก็ลุ้น เฮ้ยเฮ้ย ว่าแล้วกูมีประเด็นกับไอ้นี่อ่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันเห็นอย่า นะ มันเห็นคุณผู้ชม โอเค ยังอุตส่าห์ตามมาเนาะ เอาหาไม่เจอโง่ โง่อีก โง่อีก เออเอา แล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล ไปไงอะ ฮัลโหล ฮัลโหล ไปไงอะขึ้นเงี้ย ไม่ใช่ ให้ดูหน้าตัวเองหน่อยดิ ไปไงอะอีขึ้นไม่ได้ ได้นี่หล่นมาเอาทำอะไรวะ นี่เอามาโยนเข้าซิงแน่เลย คุณผู้ชม เห็นดิจะโยนเข้าซิง <laughs> แต่โยนไม่ถึง ได้กระจกเฉย เฮ้ยมาทางนี้ได้ก็ไม่บอก ต้องขึ้นทางนี้ใช่ไหม โอเคแล้วไงต่อ โอ้ยเปลี่ยนมุมมองขึ้นมาครับคุณผู้ชม โอ้โห เรานี่ perfectly game perfectly perfectly เลยอุ้ย โอ้โห เกือบตกเกือบตก นอนขาหักตาย นอน นี่ ตามมาเลยเจ้าโง่ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเห็นเปล่าเห็นเปล่า ตามมาดิตามมาดิ เออตามมาตามมาฮัลโหล ย่าแอบโซนเดิม เอาหาไม่เจอโง่ โง่อีกเอาหาอยู่ไหนวะเจ้านั่น เจ้าเปี้ยงนั่นมันอยู่ไหนวะ เอาเออโอ้ยโอ้ยเกือบโดนหัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยิบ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  อย่า เอาไม่ถึง <laughs> เฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้เพื่อนทักมา ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงหรือเปล่า มาเราไปกันก่อน ไปละจ้า อี เฮ้ยอีเราจะเล่นแบบ run and gun เราจะเล่นแบบ speed speed อะไรนะ speed run speed run อย่า <laughs> เกือบพาน้องตายอีกแล้ว ไอ้ นี่ไง เราแอบไปดูเจ้านั่นได้ไหม แอบดูแอบดูแอบไปดูนะ แอบไปดูไม่ได้ไปดีกว่าอันตราย อย่า bye bye เจ้าโง่ โอ้ คือแบบมันง่ายเกินไปอะครับคุณผู้ชม เฮ้ยทางนี้ไปได้ปะวะ เฮ้ยอ๋อชนติดอะไรไม่รู้ มองไม่เห็น เฮ้ยทางนี้มันไปได้ เฮ้ยไปได้ว่ะ <laughs> นอนอย่านอน นอนอย่า อู้ มีอะไรตรงนี้บ้างนะ อยากรู้อยากเห็นถ้ากูเข้าไปในนี้จะเป็นไงวะ <laughs> ไม่ได้เนาะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ตันโอเคไปดีกว่าครับคุณผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยมีที่จุด safe zone แต่ สำหรับที่นี่ไม่ค่อย safe เท่าไหร่นะ มันเหมือนแบบ มันโล่ง What the fuck โอ้มาเป็นฝูงเลยโอ้ยังมีอีก <laughs> โอ้ my god มันเยอะเกินไป ฮัลโหลโอ้สันโอ้ เป็นแล้วจ้าโอ้โหมาเป็นฝูงขนาดนี้ โอ้โห มาเป็นโอ้ย มาเป็นโขลง ก็โดนบีบตาย โอ้ย สงสารน้องเราต้องเจอยกที่สองนะนี่ขอโทษนะน้องมาคราวนี้เราจะไปแบบ The Flash นี่เขาเรียกว่าวิธีการแบบ The Flash เวลากระโดดมันรู้สึกว่า เหมือนมันเร็วขึ้นยังไงไม่รู้นะครับคุณผู้ชม ไปแล้วคุณผู้ชมโอ้โหมันปาอะไรไปเนี่ยมันไม่ได้ปานี่เฮ้ยผิดด้านผิดด้านเกือบแล้ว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเร็ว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  เฮ้ยมันไล่ตูดแบบโอ้โห เหมือนไม่ได้กินอะไรมาทั้งที่อาหารด้านหน้าผมก็มีมึงแบบ มันจะตามมาทำไมขนาดนี้ มาอะไรขนาดนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วครับคุณผู้ชม เมื่อกี้ขึ้นไม่ได้ เอาไม่มาเราต้องรีบเร่งเราต้องรีบทำเวลา เราจะปล่อยให้คุณผู้ชมเสียเวลาเราไม่ได้ มาเราจะไม่กระโดดละ มากระโดดก็ได้ <laughs> ไป ตามกูไม่ทันหรอกกูบอกเลย รู้จักน้องเหลือง The Flash น้องเหลืองเปล่าฮะ ตัวละครสีเหลืองมันจะวิ่งเร็วเสมอ ใช่ไหมวะนั่นแหละไปแล้ว ตามไม่ทันหรอกจะพวกโง่เอ้ย มากันเป็นโขลง มากันเป็นโขลง โอ้โห นี่ฝูงคนหรือฝูงหมาวะเนี่ยเอ้ย เฮ้ยมาเร็ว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 เฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ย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 อย่า โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยถึงไหม นึกว่าไม่ถึง ฮ่าฮ่าไอ้พวกโง่นี่จุดไฟโชว์ ลุ้นสุดๆเมื่อกี้ โอ้ save แล้ว โอ้น้องหิวอีกเอ้าชิบหาย โอ้ my god ทำไงล่ะทีนี้ ทำไงล่ะทีนี้ โอ้น้องทนหน่อยคราวนี้จะกินอะไรกันเนี่ยนะฮะครั้งล่าสุดกินหนูไปแล้วเนี่ย โอ้ my god อย่า อย่านะน้องน้องลุกเร็วน้องต้องสู้ น้องต้องสู้ มันจะมีอะไรให้กินวะเฮ้ย ฮะ หนูอีกแล้วเหรอเฮ้ยไส้กรอก อุ้ยนอน โอ้ยนอนให้ไส้กรอก ขอบคุณครับขอไส้กรอกแล้วนะ What? กินน้องทำไม ไส้กรอกก็มีทำไมไม่กิน <laughs> กินน้องทำไมอ่ะ สงสาร โอ้ยน้องเถื่อนแล้วเนี่ย น้องเถื่อนแล้วเนี่ย ไปกินน้องทำไม น้องก็ยืดไส้กรอกให้กินดีๆไม่เอา ไข่อีกละทีนี้ฮะ เฮ้ย คือว่าเจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอฮะ ไปแหละ ต้องขึ้นไปเหรอ ทางไม่ไปไม่ได้สักทาง โอเคขึ้นไปก็ได้ นี่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่าถึงไหม โอเคไม่ถึง <laughs> เฮ้ย ไม่อยากช่วยน้องแล้วเนี่ย น้องโหดร้ายอ่ะ ไปครับคุณผู้ชม อย่านะอย่านะแอบก่อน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 ดีกว่า เฮ้ยไม่มีครับคุณผู้ชมไปเลย โอเค โอ้โอ้โอ้จอยสั่น เปิดมาจอยสั่น ไปทางไหนอะทีนี้ เฮ้ยขวาก็ได้ อ๋อซ้ายไม่ได้โอเค เฮ้ยเฮ้ยทำไม เท้าหายไปไหนวะ คือนิ่งเลยอะ นิ่งอะ กลัวแล้วเนี่ยเฮ้ย ตรงนี้มีประตูมีกุญแจด้วย มันต้องไข เราต้องไปหากุญแจมาไขสินะ เราจะเจอกับอะไรอีกนะ <laughs> นะ เสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะ โอ้ โอ้โห อุ้ย โอ้ เออมาแล้ว เมื่อกี้มีคนโทรมานะฮะ เรารีบไปดีกว่า เราต้องย่อง ย่อง คงไม่รู้ใช่ไหม เฮ้ยอย่าหันมามองนะ ขอร้องแหละ โอ้ อย่าเชียวนะ โอ้ วิใจกันสวย แล้วให้เราไปไหนอะ ให้เราไปไหนล่ะทีนี้ เฮ้ยขึ้นเตียงได้ไหม <laughs> เล่นบนเตียง อีอุ๊ยเตียงนุ่มจังเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดดเข้าใจกันได้ไหมนี่โดดสิโอ้เกือบตกอย่าตกนี่ตายตกนี่ตาย ตกนี่คือรู้ตกนี่คือรู้ มันให้ผลักเหรอ มันผลักเองอ่ะ อู้ กุญแจ เอ้า ทำไม เสียงเพลงนิ่งไปแล้วนิ่งไปแล้วครับคุณผู้ชม คงจะไม่มีอะไรใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยนิ่งไปแล้วอ่ะ เอ้าหายไปแล้ว เฮ้ยมีตุ๊กตานั้นด้วยขอวางก่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำลายกระจกนี้ได้ไหม อันนี้ทำลายได้ไหม เอ้า เฮ้ย นี่ไงไม่แตกด้วยไม่เป็นไร ไปครับไปต่อดีกว่าเราต้องรีบทำเวลา ต้องรีบทำเวลาฮี มาละจ้า คงจะไม่โผล่มาแล้วเนาะ น่ากลัวจริงๆนี่ตัวเมื่อกี้น่ากลัวมันร้องเพลงน่ากลัวมากเลยครับ แต่รูปอะไรเต็มเลยเนี่ย รูปหลอนมาก รีบไปดีกว่าลาลาลา เนี่ย โย่ห้องมืด ห้องมืดจังเลย โอ้ยจะวะ <laughs> อะไร เกิดอะไรขึ้น หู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 อย่าตามมาอย่าตามมา เฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วเฮ้ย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  ทันใช่ไหม ทันโอเค จะโผล่มาอีกไหมเนี่ยทำไมน้องวิ่งเหนื่อยแล้ววะ เฮ้ยน้องเหนื่อย น้องเหนื่อยแล้ว เฮ้ย เฮ้ยน้องเหนื่อย น้องเหนื่อยแล้วอะฮะคุณผู้ชม ทำไงต่อแล้วเนี่ยกูฮะ คงไม่โผล่มาแล้วเนาะ เฮ้ยน่ากลัวจริงๆไอ้หุ่นพวกนี้เนี่ย ฮะ โอ้ยชนหุ่น เอ้ย นี่ดึงได้ไหม โอเค โอ้ยเซฟแล้วว่ะ นี่อะไรอ่ะ กระจก อ๋อหยิบได้ด้วย โอ้ เอาทำอะไรวะ อาจจะเป็นแบบเอาไปวางไขประตูอะไรหรือเปล่า หรือเปล่า โบ บุยะ ฮัลโหล ยองไม่ได้ ยองไม่ได้ครับคุณผู้ชม ชิปหายเอาไปไหนละทีนี้เฮ้ยทำไมตรงนี้สว่าง ฮัลโหลเฮ้ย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 โอ้โอ้ โอ้ โอ้ยกระจกวิเศษเอ๋ยจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี พอเราส่องหน้านั้นปุ๊บมันบอกว่าไม่ใช่กระจกเลยกระเด็นให้ยังไง เฮ้ยกระจกช่วยชีวิตว่ะ อ่ะสรุปไม่ใช่ ยึดไม่ไงเจ้าโง่เอ้ย กระจอกชิบหาย <laughs> เฮ้ยสรุปกระจกนี้ไม่ใช่แบบไขประตูอะไรไม่เกี่ยวเลยนะ ใช้มากำราบท่านหญิง ท่านหญิงฮัลโหล นี่กูหมุนรอบตัวเลยอะเดี๋ยวต้องโผล่แล้วเอ้ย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  โผล่มาดิมา เข้ามาสิเข้ามา มันไม่ ตายซะ เอาเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บมาก เจ็บมากเจ็บมากใช่ไหม เฮ้ยรีบมารีบมารีบมา <laughs> เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวตาย อยู่ไหน ข้างหลังหรือเปล่า อยู่นี่ เฮ้ย เฮ้ยอยู่นี่ โผล่มาสิ Come on นี่หมุนรอบตัวเลยมันต้องโดนนี่ไง โอ้ยน้องกระเด็นน่ะ มีคนจามครับคุณผู้ชม <laughs> เฮ้ย เฮ้ยมาดิตายซะ อ๋อเจ็บเจ็บ เจ็บขวาหนักมาก คำพูดพี่เอกมาอีกแล้ว <laughs> ติดพี่เอกเกิน โอ้กระจกแตกเลยชิบหายแล้ว เอาไงล่ะทีนี้ กระจกแตกแล้วว่า อุ้ย อุ้ย เกิดอะไรขึ้นอ้าวไปนอนอยู่ตรงนั้นเฉย ท่านหญิง ท่านหญิงจ๋า อุ้ยน้องหิวอีกแล้วเหรอ <laughs> อย่าบอกว่าต้องกินไอ้นี่นะ เฮ้ยกินไม่ได้ แล้วนี่อะไรอ่ะ ขอไปดูดิ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องกินนะอาจจะนะ นี่อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ ไม่มีอะไรแฮะ แล้วเจ้าล่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะท่าน มันกินจริงๆด้วยวะเฮ้ย โอ้ น้องกินได้ลงคอ โอ้ โอ้ โอ้อะไร อะไรอะทีนี้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะความมืดครอบงำงี้เหรอ เฮ้ยน้อง น้อง โอเคกูรู้แล้วทำไมชื่อว่า Little Nightmare มาแล้ว โอ้ โอ้ นี่น้องมีพลัง น้องมีความมืด น้องวิ่งไม่ได้แล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ อ๋อต้องเดินอย่างเดียวใช่ไหม <laughs> สรุป อุ้ยอุ้ยน้องโหดอ่ะแค่เดินไฟก็แตกแล้วคุณผู้ชม เราจะทำยังไงกับเจ้านี้คงไม่เห็นหรอกเนาะชิบหายแล้ว โอ้โหดูวิญญาณว่ะดูด <laughs> โง่จริงๆที่จะมาสู้กับ ฮะเรียกว่าอะไรดี Little Nightmares นั่นแหละ เอาตายโดนดูวิญญาณตาย ไอพวกที่มังอาจไล่กูเมื่อกี้ตาย ตายตายให้หมด ตายไอพวกโลภมาก โลภมากลาภหายตายซะ แกก็ด้วยมองอะไรตาย เฮ้อโหสาวจะดังกว่าเสียงไมค์กูไหมเนี่ย อ่ะกูพูดได้ดังกว่าเดิมก็ได้เอา โอ้โหมันดูดแบบ โอ้ น้องโหดมาก น้องแค่เดินเฉยๆก็ตายโหงกันหมด <laughs> อยู่เมนเฝ้าเป็นผีตายโหงแล้วมึง โอ้ย ประตูยักษ์ ประตูอะไรยิงอ่ะ โหแสงสวรรค์ <laughs> แสงแห่งสวรรค์ว่ะ ไปแล้วจ้า ลาก่อนทุกคน จบเกมแล้วแน่ๆเลยใช่ไหมวะ น่าจะใช่แหละระดับนี้แล้ว โอ๊ยบังคับไม่ได้ละ <laughs> น้องขึ้นไปแล้วครับคุณผู้ชม เอาแล้ว ขึ้นไปจะมีอะไรมันจะให้เราดูไหมวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรเสียงนอนเสียงนอนเสียงนอนอยู่ไหน เอ้ามีเสียงนอนแต่ไม่รู้นอนอยู่ไหน เฮ้ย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  นอนคือตัวอะไรอ่ะ น้องมายืนรอดูแบบ นะโอ้โหไอ้นุ๊กก็ยืนมันแบบ ซุปเปอร์ฮีโร่ จะลาจากโลกใบนี้อะไรงี้ ฮะเอาน้องมีจับหมวกด้วย จับหมวกจับหัวไม่รู้ แล้วไงต่อ แล้วไงต่อเนี่ย โอเค Little Nightmares จบแล้วครับคุณผู้ชม นี่เราก็ให้ดู end credit ไปนะ เอาเป็นว่าก็จบกันไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับกับซีรีส์ Little Nightmare หรือว่าฝันร้ายตัวน้อยนี้โหบอกเลยว่าเป็นฝันร้ายตัวน้อยจริงๆโหอยู่ดีๆก็ไปแบบ ไปกัดท่านหญิงได้ไงไม่รู้ แถมยังกัดนอนอีกไม่นะ แต่ถือว่าโอเคอยู่สร้างมาดีมากครับแต่ตอนนี้ก็กำลังจะมี Little Nightmare 2 อยู่แล้วไม่มีตังค์ซื้อเสียดายอย่างเลยอยากเล่น เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ไม่ได้ก่อนก็กดแชร์ก่อนนะครับคุณผู้ชม <laughs> และอย่าลืมกดแชร์เอาก็กูพูดไปแล้ว มึนละกู เอาเป็นว่าอย่าลืม กด Subscribe และสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ พอไม่ได้ตัดคลิปก็เงี้ยก็จะแบบพูดไม่ถูกนะ ให้ดู end credit ไงอะไรงี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า